สิ่งมหัศจรรย์สำหรับชีวิตคุณเกิดขึ้นได้ที่นี่ Zennetwork
สวัสดีค่ะ หมวยสลันทร ตำแหน่ง Diamond ของบริษัท Zennetwork อดีตตัวหมวยเองทำธุรกิจเครือข่ายมาสิบกว่าปี เป็นตำแหน่งผู้บริหารสูงสุด หรือตำแหน่ง President แล้วได้ลาออกมาทำธุรกิจส่วนตัว ค้าส่งวัตถุดิบธรรมชาติอยู่ เก้า ปี แล้วได้มารู้จักบริษัท Zennetwork ตัวหมวยเองจึงเข้ามาศึกษา แล้วได้มาพบท่านประธานบริษัท เป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลมากๆ แล้วการฝึกอบรมที่นี่เป็นระดับมืออาชีพมากๆ โดยอาจารย์เป๋อเป็นประธานฝ่ายฝึกอบรม แผนการตลาดที่นี่นะคะ ง่ายมากๆ แล้วก็จ่ายเยอะมาก จึงทำให้ตัวหมวยเองเนี่ยได้ตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายอีกครั้ง ซึ่งหมวยดูว่าที่หมวยทำธุรกิจส่วนตัวมีรายได้หนึ่งกระเป๋า แล้วเครือข่ายได้อีกหนึ่งกระเป๋าทำให้หมวยมีรายได้เพิ่มขึ้นมาเป็นสองกระเป๋าในระยะเวลาเดียวกัน จึงทำให้หมวยเนี่ยตัดสินใจเข้ามาศึกษา แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยสายงานของหมวยมีหลายพันคน ทุกคนที่เข้ามาแรกๆก็ไม่ได้เป็นมืออาชีพ แต่พอได้มาร่วมธุรกิจในสายงานของตัวหมวยแล้วเนี่ยกลายเป็นมืออาชีพทุกคน และทุกคนมีรายได้เป็นที่พึงพอใจ แล้วก็ตอบโจทย์ให้กับทุกครอบครัวได้หมด ทุกครอบครัว สายงานของหมวยทุกคน พร้อมทั้งครอบครัวของตัวหมวยเอง ปัจจุบันมีความสุขมากๆ กับการทำธุรกิจเครือข่ายที่บริษัท Zennetwork หมวยจึงอยากเชิญชวนนักธุรกิจทุกท่าน หรือทุกอาชีพที่ไม่ใช่นักธุรกิจเครือข่าย โทรมาปรึกษากับตัวหมวยได้ ตัวหมวยเองจะยินดีให้คำปรึกษากับทุกๆท่าน แล้วโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม เก้า หก สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม เก้า หก สี่ หนึ่ง สี่ แล้วสิ่งมหัศจรรย์ในชีวิตของคุณและครอบครัวของคุณจะเกิดขึ้นได้ที่ Zennetwork ค่ะ สวัสดีค่ะ
สิ่งมหัศจรรย์สำหรับชีวิตคุณเกิดขึ้นได้ที่นี่ Zennetwork